มาวันนี้เราจะพูดคุยกันแต่สิ่งที่ดีๆ ในวันนี้สตาร์ฟิน โอ้ย
เธอจนปัญหาหนักมาฉันอยู่ตรงหน้าฉันจะคอยปลอบใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการให้กับน้องปราง ศิภาพรไปเรียบร้อยค่ะ และพวกเราคือแขกรับเชิญนะคะเอ๊
รับเชิญ
มามาซื้อบัตรหรือว่ามาขู่กันเนี่ย พี่เร็วๆสิโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
อายุไกลเลขสี่ เป็นหนุ่มออกอย่างนี้ บุคลิก ดีอย่างนั้น หล่อสมคมซึ้ง ดูน่าทึ่งทุกวัน สาวๆแอบถ่ายกัน ว่ายังไงก็ไม่ถึงสามสิบ แกล้งผู้เล่นกระมังใช่ไหมเอ่ยคุณอารูปหล่อ แทงดวงใจให้งอ เพื่อให้เกิดการสุขสี ทายกันกี่ครั้งว่าคำตอบนั้นยังไกลลิบ ดูไม่ถึงสามสิบ อย่างสี่สิบยิ่งเป็นไปไม่ได้ สามสิบก็มากพอ สี่สิบก็มากไป ยี่สิบกว่ากว่าใช่ไหม หน้าตายังสดใส อย่าอุบไปถ้าใจอาอย่างสิง อย่าได้พูดถึงมันเสียเวลาอายุแค่ตัวเลข อาถูกสเปก ถามป้าป้ายังบอกว่านี้ ยังว่างใช่ไหม คงใจสงสัยจริง
พี่เจนี่เลนี่
ถึงไหนแล้ว
ขวามือของน้องปางเนี่ย
ห่วงสาว
อืม
เห็นไหมคะ
แม่นง
มันจะเป็นหน้าผาจำลอง
ไม่ได้
อ่า
ที่จะไว้ใช้ปีน
ถ้านงไม่
โอ้
เห็นไหมคะที่ว่าผาดโผนเนี่ยเป็นปีนหน้าผาหรือว่าขับรถอย่างเงี้ยคือจะยกให้พี่สองคน
ให้พี่เจนี่ ค่ะ อ้าว
ไปไม่เป็นแล้วมึง เอาละค่ะ ตอนนี้พี่เจนี่นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ข้างบนหัวน้องปางนะคะ
สามสิบก็มากพอ สี่สิบก็มากไป ยี่สิบกว่ากว่า
มาวันนี้เราจะพูดคุยกันแต่สิ่งที่ดีๆ ในวันนี้สตาร์ฟิน โอ้ย